เกิดอิหยังขึ้นกับนางเอกสาวออมแอม ที่เพิ่นได้พาดหัวข้อคลิปเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา บอกว่าระบบอุ๋งอิ๋งโหดมาก พี่ออมแอมจะเซอร์ไพรส์อีหยังให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อช่องแสนซับแล้ว อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่เพิ่นได้เคยได้เว้าเอาไว้ก่อนนี้เนาะครับว่า ถ้าถึงแสนซับคนติดตามในช่องยามใดสิตัดชุดให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่ามื้อนั้นมื้อที่ได้ไปงานมินิคอนเสิร์ตนำกัน อีหล่าเนาะครับ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง น้องได้มาเห็นชุดที่พี่อ๋อมแอมกับแม่สุสายใยนะครับใส่มา แล้วน้องก็อยากได้ อ่า จนน้องได้บอกว่า หนูอยากได้ชุดสไตล์นี้ ส่วนพี่อ๋อมแอมนะครับ ก็เลยได้ถามกับน้องไปว่า อีหล่าสิเอาแบบของพี่สุ หรือว่าของพี่อ๋อมแอมว่าซั่น ซึ่งสุดท้ายน้องก็ได้เลือกในแบบของพี่สุสายใยนะครับ หรือว่าของแม่สุสายใย อ่า ส่วนเรื่องสีนะครับก็สิให้พี่อ๋อมแอมเป็นคนที่เลือกให้ว่าซั่น แต่สตอรี่มันก็บ่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้นนะครับ เมื่อพี่สาวออมแอมนะครับ ได้เอ่ยปากบอกกับน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันเด้ ซึ่งข้อแลกเปลี่ยนที่ว่านั่นก็คือซอยให้ช่องของพี่อ๋อมแอมครบหนึ่งแสนครบหนึ่งแสนยามใด พี่อ๋อมแอมตัดให้ ซึ่งมื้อนั้นนะครับ อีหล่าก็ได้อ้อนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นบ้านฮักทุกหลัง ผ่านล่วงเลยไปนะครับเนาะสุดท้าย ช่องของพี่อ๋อมแอมนะครับ ก็ถึงแสนซับจนได้ ด้วยพลังฮักจาก เอฟ ซี ของอีหล่าส่วนนางเอกอ๋อมแอมนะครับ เพิ่นก็ได้กล่าวขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วทั้งประเทศ และที่สำคัญนั่นก็คือ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ระบบอุ๋งอิ๋งโหดมาก เพิ่นว่าก็มีหลายคนหลายท่านที่ได้พากันเข้ามาใส่ในระบบนี้ ระบบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ล้วนแล้วแต่จะสมหวังดังใจหมายทุกรายไปเนาะครับ แต่ในครั้งนี้ก็ได้มาถึงคิวของนางเอกสาวออมแอม พี่สาวแสนสวยของอีหล่าก็ว่ากันไปเนาะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกๆท่านนะครับ เขามาส่องในคอมเมนต์ในช่องของเพิ่นเบิ่งจักหน่อยว่าหลายท่านเพิ่นสิมีความรู้สึกในเรื่องนี้จังใดขอมาที่คอมเมนต์อันนี้เนาะครับ ที่เพิ่นได้บอกว่า อย่าเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋ง น้องคือของจริงไม่ใช่ของเก๊นะ น้องออมแอม มาที่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระบบอุ๋งอิ๋ง จัดให้นางเอกออมแอมหน่อยครับ เอาให้แสนแตกไปเลย แฟนๆ เอฟ ซี อีหลาน้อยของจริงของแท้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด เม่นนี่เพิ่นบอกว่าดีใจด้วยนะครับ นางเอกอ๋อมแอมที่ได้แสนผู้ติดตามแล้ว และก็ขอขอบคุณที่ตัดชุดให้น้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อเป็นเอื้อยที่ตาฮักหลาย ตัดชุดให้น้องมาหลายชุดโพดอ่าเอื้อยอ๋อมแอม มาส่งกำลังใจให้ให้นำเด้อ มาที่เม่นนี่นะครับ ขอเป็นเม่นสุดท้ายกันแล้วกัน ระบบน้องอุ๋งอิ๋งทำงานแล้ว น้องอ๋อมแอม ขอให้ปังๆเด้อ น้องอ๋อมแอม พี่สาวที่น่ารักของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ที่ได้ขออนุญาตหยิบยกขึ้นมา ขอขอบคุณในทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ได้นำมาอ่านให้กับทุกท่านได้รับฟังกัน จากการที่ได้มาวิเคราะห์ถึงเรื่องเล่านี้ที่ได้เกิดขึ้น คือมันเกิดขึ้นมาจากความฮักเด้ครับ เป็นความฮักล้วนๆพลังฮักจาก เอฟ ซี ที่เพิ่นได้มีให้กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ พอแต่เอื้อยอ๋อมแอมนะครับ บอกว่าต้องมีข้อแม้มาซอยเอื้อย ให้ช่องได้ฮอดแสนซับไวๆพอแต่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องได้อ้อนขอกับ เอฟ ซี เท่านั้นล่ะครับ ก็ถือว่าระบบอุ๋งอิ๋งก็เริ่มได้ทำงานเลย อานุภาพของความฮักนี่เว้ามาก็ขนลุกคัก ขนลุกในความฮักแพงที่บรรดาพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เพิ่นอยากเห็น เพิ่นอยากให้อีหล่าได้มีชุดใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นระบบกลไกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความฮักก็จั่งเฮ็ดให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นอีหลี สมกับฉายาของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่น้องได้มีฉายาว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ก็เฮ็ดให้อัศจรรย์ใจอีหลี ขอบคุณภาพประกอบจากช่องอ๋อมแอมลำเพลิน Official แล้วกับภาพต่างๆ จากองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกช่อง แล้วก็จังกลับมาพบพ้อกันได้ใหม่ใน อี พี ต่อๆไป มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชมจากทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพที่ดีกันทุกคนร่ำรวยตลอดไป จากใจช่องแฟนคลับอุ๋งอิ๋งลิงน้อยสเตชัน กราบสวัสดีทุกท่านครับ